ผลิตภัณฑ์คอนกรีตใช้วัตถุดิบคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ใช้ปูน เอส ซี จี
เราเน้นเรื่องคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและการบริการที่เหนือความคาดหมายของลูกค้า สองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ที คิว ซี เป็นผู้ให้บริการผลิตและจัดจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ หัวใจสำคัญของคอนกรีตเนี่ยคือปูนซีเมนต์ผงที่ดีและมีคุณภาพ เราจึงเลือก เอส ซี จี เพราะเราเชื่อมั่นในคุณภาพที่ดีและสม่ำเสมอของ เอส ซี จี ครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนงานคุณภาพเนี่ยเราได้รับมาตรฐานมอกคอนกรีตผสมเสร็จด้วยครับ เอส ซี จี เป็นผู้ผลิตปูนซีเมนต์ผงรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การที่ ที คิว ซี ได้เข้าร่วมเครือข่าย SCG Endorse Brand ทำให้เราเนี่ยสามารถขายงานโปรเจกต์ต่างๆได้มากขึ้น เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในแบรนด์ของ เอส ซี จี เรามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ให้บริการคอนกรีตผสมเสร็จคุณภาพสูง รวมถึงการบริการที่เป็นเลิศด้วยความเชี่ยวชาญระดับมืออาชีพ
ผลิตภัณฑ์คอนกรีตใช้วัตถุดิบคุณภาพมองหาสัญลักษณ์ใช้ปูน เอส ซี จี